ไปดูเรื่องราวต่อไปเลยนะคะ หลายคนชอบบ่นค่ะคำนี้
ครับ
คำว่าประเทศไทยเนี่ยชอบมีงานวิจัยอยู่บนหิ้ง
อืม
วิจัยกันมามากมายเหลือเกินทั้งน้องๆนะคะที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาโทเดี๋ยวนี้ปริญญาตรีเองก็มี
ครับ ครับ
นะคะออกกันมาเยอะมาก หรือว่าในหลายๆ ส่วนภาครัฐภาคเอกชนก็มีการวิจัยข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม
อืม
สุดท้ายวิจัยออกมาแล้วทำอะไรต่อไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นเล่มวางไว้บนหิ้งเหมือนเดิม
ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ อืม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางภาครัฐนะคะเขาบอกว่าจะมีการสนับสนุนให้สามารถเอางานวิจัยต่างๆมาใช้ได้จริงซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบาย
ครับ
Thailand 4.0 นั่นเองค่ะ ไปดูกันนะคะกับการผลักดันแนวคิดงานวิจัยใช้ได้จริงค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาจะมีการจัดงานเป็นวันสุดท้ายกับมหกรรม Thailand Tech Show ค่ะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นแม่งานค่ะซึ่งสาระสำคัญนะคะเน้นในเรื่องของการผลักดันเพื่อยกระดับไปสู่การขับเคลื่อนประเทศ Thailand 4.0 นั่นเองนะคะโดยนอกจากจะเปิดโอกาสการจับคู่ธุรกิจกับงานวิจัยที่ทางสวทช.สนับสนุนให้เอกชนได้มีส่วนวิจัยและพัฒนาเองแล้วก็ยังมีการมอบประกาศนียบัตรนะคะในส่วนของผลงานจากกลุ่มสตาร์ทอัพที่ได้รับทุน Startup Voucher นะคะเพื่อที่จะผลักดันให้กลุ่มนักพัฒนาธุรกิจรุ่นใหม่ได้มีการเติบโตอย่างเข้มแข็งขึ้นด้วยค่ะ
โดยหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลในงานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเคยเป็นผลงานที่ทางช่องของเราเนี่ยเคยนำเสนอเป็นข่าวไปแล้วด้วยในผลงานของผลิตภัณฑ์ล้างมือที่ไม่ต้องใช้น้ำนะครับซึ่งสามารถล้างได้ทั้งคราบน้ำมันทั้งคราบจระบีเลยทีเดียวนั่นก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Gogreen โดยคุณพงศวัสดิ์คำอิ่มนะครับเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด Green Goods Product นะฮะได้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้และก็ยังมีโอกาสนำผลงานวิจัยไปโชว์ภายในงานอีกด้วยครับ
เข้าโครงการบ่มเพาะทางธุรกิจ ของสวทชอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็จะทำร่วมกับสวทชไปอีก 2 ปี หลังจากจบงานนี้นะครับ ก็คือเรามองไว้ 2 แนวทางก็คือ อย่างแรกก็คือเราจะขายตรงสู่โรงงานแล้วก็หรือสู่ผู้บริโภค และอย่างที่ 2 ก็คือเราต้องการหาตัวแทนจำหน่ายเพื่อขยายไปตามภูมิภาคต่างๆ
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาก็มีการจัดงานสนับสนุนการนำงานวิจัยมาใช้ได้จริงเช่นกันนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นแม่งานนะคะในการจัดกิจกรรม
ครับ
Talent Mobility Roadshow at พิษณุโลกค่ะเพื่อเป็นการเปิดตัว Talent Mobility นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้ทางนักวิจัยในมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมทั้งสถาบันวิจัยของภาครัฐในประเทศได้ไปทำงานในสถานประกอบการจริงเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ รวมทั้งช่วยในการขับเคลื่อนนะคะให้เศรษฐกิจนั้นก้าวไปข้างหน้าด้วยค่ะ โดยมีศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ค่ะ พร้อมกับบอกนะคะว่างานในรูปแบบนี้จะผลักดันให้นักวิจัย หรืออาจารย์ที่มีความสามารถได้ไปทำงานร่วมกับภาคเอกชนได้ และยังนำผลงานที่ทำกับเอกชน มาขอผลงานวิชาการในภายหลังได้อีกด้วย ซึ่งแบบนี้นะคะจะช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ขณะนี้เองค่ะ ก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่าผู้ประกอบการหลายราย เริ่มให้ความสนใจแล้ว แล้วก็มาขอคำปรึกษาเข้าร่วมโครงการแล้วด้วย ซึ่งจากเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับการสนับสนุนงานวิจัยไปใช้ได้จริงเนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเชื่อนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยหรือแม้แต่เยาวชนเด็กไทยคนรุ่นใหม่เนี่ยมีแนวคิดในเรื่องของการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจมาก
อืม
แต่หลายครั้งคือพอคิดออกมาแล้วถูกหยุดอยู่แค่ตรงนั้น
ใช่ ครับ
เลยทำให้โอกาสที่เราจะได้นวัตกรรมดีๆในการขับเคลื่อนประเทศแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยต้องหยุดชะงักลงไป
อืม
ค่ะเอาละ
Mono 29, Motion Nonstop Channel.